สวัสดีครับวันนี้เป็น เช้าวัน อาทิตย์เนาะ
ครับ
ตอนนี้ยังอยู่ที่แม่สายเดี๋ยววันนี้ก็จะเดินทางเข้าไปที่สุโขทัย เอาพระไปส่งให้เขาทำเศียรอีกสององค์ ทำเศียรทองคำนี่แหละ มันมีงานมันมีทองคำที่ ที่มีคนถวายไว้ นะครับ มีคนถวายไว้เราก็เอาสิ่งที่เขาถวายไว้เนี่ย ทำองค์พระแล้วก็มอบสู่พื้นแผ่นดินให้หมด นั่นแหละ มอบไปเลย การได้เกิดมาเนี่ย เราได้ลืมตามมา มาดู สิ่งต่างๆด้วยตาที่เห็นและมีชีวิตอยู่เนี่ยนะครับ มีชีวิตอยู่เนี่ย มันสั้นๆหรอก
ครับ
ถ้าไปถามคนแก่ๆโอ้ยมันสั้นแต่ถามหนุ่มๆเอ้ยยาว
อีกยาว
จริงๆมันไม่ยาวไม่สั้น ไม่ได้ยาวไม่สั้นหรอกมันอยู่ไปตามเหตุตามปัจจัยของแต่ละคน
ครับผม
แกจะมีความสุขกับการที่อยู่ตรงนี้ ความสุขนั่นคือความพอใจ
ครับ
นะครับส่วนความทุกข์ก็คือความไม่พอใจสุขกับทุกข์เนี่ย มันเกิดจากที่เราเนี่ยอยู่ในโลกละครเนี่ย เกิดมาตื่นมาเช้าขึ้นมา เนี่ยตื่นมาเช้าขึ้นมาเราอยู่ในบ้านของพี่จ๋าเขา
อืม
นั่งอยู่ตรงชายคาใต้ร่มไม้ คราวนี้เนี่ย สิ่งต่างๆเหล่านี้เรารู้สึกมีความสุขไหม
มีครับอาจารย์
มันสุขเพราะว่ามันผัสสะแล้วมันไม่ก่อเกิดความขุ่นเคืองใจไง ความขุ่นเคืองใจที่เราผัสสะเราอยู่บ้านตื่นขึ้นมาแล้วก็ไปทำหน้าที่ของตัวเอง แกขุ่นเคืองใจไหม
ไม่ครับ
อันนั้นคือความสุข งั้นความสุขก็คือการที่แบบมันไม่ ไม่ผิดไปจากสัญญาของตัวเราเอง
อืม
เมื่อไหร่ที่เรามองแล้วไม่ผิดไปจากสัญญาเราไม่เข้าใจด้วยตรงนี้ พอมันไม่ผิดไปจากความทรงจำของเราที่ตาเห็นหูได้ยินในแต่ละวัน เราก็มีความสุข
ครับ
ไอ้สุขแบบนี้นะครับสุขในวัฏฏะนะครับ
อืม
สุขที่แกต้องกลับมาอยู่ในวัฏฏะ แต่จริงๆเราต้องเข้าใจสุขแบบนั้นมันจะกลับมาอยู่ในวัฏฏะหรือไม่กลับมาอยู่ในวัฏฏะหรือเอานิพพานมาอ้างอะไรก็ได้ มันมันก็ไม่เกี่ยวกัน ถ้าให้แกไปเกิดเป็นไก่แกว่าสุขหรือทุกข์
ทุกข์ครับอาจารย์
ทำไมถึงทุกข์
มัน มันกินหากินตลอดแล้วก็อยู่อาศัยก็ตากแดดตากฝน
ลำบาก ตากแดดตากฝน แกไม่เข้าใจว่ามันก็สุขอย่างไก่ไง แกเอาความเห็นของแกเนี่ยไปครอบงำไก่
อืม
เกิดเป็นแมวอย่างเงี้ย ต้องไปกินหนูทุกข์เหรอ
อืม
มันมีความสุขกับการกินหนู
อืม
มันมีความสุขกับการนอนอาบแดดไม่ต่างกับแกที่ไปอยู่ตามชายทะเล
อืม
เพราะงั้นแล้วไม่ว่าจะแกจะเกิดเป็นอะไรมันก็มีความสุข
อืม
และก็มีความทุกข์เนี่ยปนเปกันไปอันนี้คือลักษณะของชีวิต ชีวิตเนี่ย มันมีสุขมีทุกข์อยู่ทุกวัน
ครับ
แต่ส่วนใหญ่เรามีความสุขมากกว่าความทุกข์
อืม
ความสุขในที่นี้หมายถึงสุขเวทนาก็คืออย่างเงี้ย เรานั่งสบายๆนะครับ ไม่เป็นอะไร
ครับ
เพราะว่า มันก็ปล่อยกายปล่อยใจไปเพราะมันรู้แล้วเนี่ยนี่คือห้องพระนี่คือที่นั่งเรานั่งกันคุย มันไม่มี ความสะดุ้งสะเทือน
อืม
ต่อสิ่งที่ผิดไปจากสัญญาไงครับ
ครับ
สัญญาอะไรสัญญาตาที่เห็นหูได้ยิน ถ้าอยู่มีงูตัวหนึ่งเนี่ยเลื้อยเข้ามาอย่างเงี้ยผิดจากสัญญาไหม
ผิดครับอาจารย์
สะดุ้งไหม
สะดุ้ง
ไอ้สิ่งที่เรากำลังอยู่แบบสบายๆหายไปไหม
อยู่ไม่เป็นสุขแล้ว
อยู่ไม่เป็นสุขเลยไอ้นั้นทุกข์ใช่ไหม
ครับ
มันทุกข์เหรองูมาก็งูไปสิ
อืม
แล้วถ้างูมันกระโดดมาตลอดแล้วมันก็ไปของมันอย่างเงี้ย แกก็เป็นสุขอีก เพราะรู้แล้วว่ามันไม่มีอะไร
อืม
แค่ผิดไปจากสัญญามันก็ทุกข์แล้วนั่น
ครับ
ถูกต้องไหมผิดไปจากสัญญาจะบอกทุกข์ก็ไม่ได้ผิดไปจากสัญญาสุขก็มี
อืม
อ้าวเขานำ พระ สวยงามมามอบให้แก มูลค่าห้าสิบล้านมันก็ผิดจากสัญญาไหม
อืม
แกสุขเหมือนกันเห็นไหม
ถูกครับ
อ้าว เขาไปเอาของของแก ไปหน้าตาเฉย
อืม
ทุกข์ไหม
ถูกครับ
สุขทุกข์อยู่ที่ความ ถูกใจและไม่ถูกใจในตาที่เห็นสุขทุกข์เกิดจากถูกใจไม่ถูกใจในหูที่ได้ยิน นะครับ สุขทุกข์เกิดจากถูกใจไม่ถูกใจในสมองที่คิด
อืม
ครับ นี่คือหลักธรรม หลักธรรมมันเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่อยู่ที่ปาฏิหาริย์ แกบวชมาแกอยากมีฤทธิ์ใช่ไหม
ใช่ครับ
มีฤทธิ์เพื่ออะไร
จะได้มีคนนับถือ
คนนับหน้าถือตาแกบวชมาไม่ได้แสวงหาโมกขธรรมแกแสวงหาฤทธิ์
อืม
แกแสวงหาอะไรที่แบบ เอ่อ เอาความงงมงาย ไม่ใช่พุทธวิถี แต่อ้าง เพราะคนศรัทธา และเอาเอาหลักธรรมเข้าไปเจือ
ครับ
โดยเอาอ้าตัวนี้นำเอาฤทธิ์นำแกแกจมอยู่กับสายฤทธิ์แกจะมีธรรมะอะไร ธรรมะของแกก็คือธรรมะที่ไปอ่านมาจำมา
อืม
ลอกเข้ามาแล้วแกบอกเอาอันนี้ให้ชาวบ้าน
อืม
ชาวบ้านเขาอ่านไม่เป็นไง นะครับชาวบ้านเขาก็อ่าน อะไรก็เป็นนะฮะ ปัญญาบอกว่าเมื่อคืนผมฟังธรรมะย้อนหลังแล้วหลับไปนะครับ วันว่าคุยสนทนาอาจารย์ที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าเสียงมากระทบหูและปรุงแต่งถูกต้องไหมครับ ไม่หรอกครับ คนอื่นทำไมเขาไม่เป็นหรอก
อืม
มันเกิดจากสัญญาครับสัญญาชะตาที่มัน ที่มันเขาเรียกว่าที่มันอยู่ในสัญญาแล้วมันก็ปรุงแต่งในในในภวังค์นั้นซึ่งเราเราเข้าไปบังคับบัญชาให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้เลย
ครับ
นะครับ นะตามที่ถามมาเมื่อกี้นะฮะ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย พระที่บวชมาเป็นไง
ก็ตื่นมาปฏิบัติ
อะไรคือปฏิบัติ ในเมื่อตื่นมา
สวดมนต์ก่อนอาจารย์ตื่นขึ้นมาสวดมนต์
ตื่นมาก็ ตื่นมาก็ก็อยู่อย่างชีวิตเดิมๆมาแหละ ใช่ไหมอยู่ป่าก็ชีวิตเดิมๆข้าตื่นขึ้นมาในถ้ำก็คือก็ก็อยู่ในถ้ำไม่ต่างอะไรอยู่ในบ้านเพราะในถ้ำก็ไม่มีอะไรที่
ครับ
ที่น่าหวาดกลัวเพราะว่าข้าอยู่กับความหวาดกลัวนั้นหวาดกลัวเกิดจากจิตตัวแรกๆจิตตัวแรกๆเสียงนกยูง เสียงงูที่มันเลื้อยอยู่บนเพดานถ้ำหรือเสียงโกแกโกแกของค้างคาว อยู่ความมืด จนใจเราเนี่ยมันเข้าใจว่าไม่มีอันตรายมันก็เลยอยู่ด้วยความสุข แต่คนมาก็บอกหมอด้วยความทุกข์
ครับ
นะครับข้างดอาหารเป็นเป็นเดือนๆอย่างเงี้ยไม่กินอะไรเป็นเดือนๆกินใบไม้บ้างอะไรบ้างอยู่ที่นั่น มันก็ไม่เดือดร้อนกับความหิวถ้าเดือดร้อนความหิวมันจะอยู่เป็นเดือนๆได้ยังไง นั่นเพราะมันชินกับความ ความทุกข์ที่แกมอง แล้วแกก็ยัดเยียดลงมา คนเราเนี่ยมันสุขกับทุกข์เนี่ยมันอยู่ที่เราเนี่ยแหละ แต่เราไม่รู้จักสุขไม่รู้จักทุกข์ยิ่งมาในทางธรรมะด้วย
ครับ
มาในทาง ธรรมะต่างๆ เนี่ย เขาก็สอนว่าความทุกข์ไม่ดี เราจะดีต้องไปอยู่ความสุข นั่นแหละ คือสอนกันโดยไม่มีเหตุไม่รู้จักอะไรคือสุขอะไรคือทุกข์ นะฮะและแปลความทุกข์ของทุกขเวทนาที่คือความไม่พอใจนั่นแหละมาเป็นทุกข์แห่งอริยสัจเอามาเป็นทุกข์ที่ สร้างความลำบากวาด อธิบายออกออกมาไม่ได้ ไปเอาความทุกขเวทนาแล้วก็สอนให้พ้นจากทุกขเวทนา ด้วยอาการแห่งความว่างเปล่าจากวัตถุ ที่เรามีว่างเปล่าจากอารมณ์ที่เรามีว่างเปล่าจากสัญญาที่เรามีไอ้เนี่ย ศาสนาไหนเขาก็สอนกัน ไม่จำเป็นต้องเป็นศาสนาพุทธ ศาสนาพุทธเนี่ย มันวิเคราะห์แยกย่อย ด้วยอำนาจแห่งการวิภัชชวาทหรือการโยนิโส
ครับ
นะฮะมันมีจุดเริ่มต้นของมันอย่างเมื่อเช้าคุยธรรมะห้านาทีเนี่ยก็คุยให้ฟังถึงว่า เรื่องของอริยสัจ
ครับ
เรื่องของอริยสัจที่เราได้ยินมาตั้งแต่ตั้งแต่แรกเกิดกันเลย นะครับ อริยสัจในความหมายของชาวพุทธไทยก็คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค นี่คืออริยสัจสี่อะไร
ครับผม
จริงๆมันอันนั้นคืออริยสัจสี่ตัวนั้นไม่ใช่อริยสัจนะครับ ตัวทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคไม่ใช่ตัวอริยสัจ ตัวอริยสัจจริงๆคือใจที่มีตัณหาผุดขึ้นมาไม่จบแล้วแกจะทำยังไงกับมัน นะครับ คือพูดง่ายๆเมื่อใจที่มีตัณหาผุดขึ้นมาไม่จบเนี่ยถ้าแกไม่ได้ ไปเปลี่ยนแปลงสัญญาหรือเปลี่ยนแปลงตัณหา นั่นแหละ มันเป็นการเขาเรียกว่า มันมีการทำไปตามสัญญาเดิมๆทำไปตามสัญญาเดิมๆตามอำเภอใจไอ้นั่นแหละเขาเรียกว่าสมุทัยสมุทัยเป็นหนทาง
ครับ
นะครับแล้วมันก็วนเวียนกับสิ่งเดิมๆไม่มีที่สิ้นสุดอันนั้นเขาเรียกว่าทุกข์ เริ่มจากตรงนี้ให้ให้เข้าใจก่อน งั้นสมุทัยอริยสัจไม่ใช่ว่าทุกข์ตัวนั้นเป็นอริยสัจ
ครับ
นะครับ ถามว่าไม่ใช่อริยสัจเหรอทุกข์ตัวนั้นถ้ามองไกลๆก็เป็นอริยสัจแต่เราไม่เข้าใจคำว่าทุกข์ นะครับ มันเป็นผล เหตุของมันก็คืออะไรล่ะ เหตุของมันคือใจที่มีตัณหาผุดขึ้นมาไม่จบ อันนี้คือเหตุของมันเลย
ครับ
แต่ถ้าหากว่าเกิดการพิจารณาใคร่ครวญ เหตุที่ใจที่มีตัณหาผุดขึ้นมาไม่จบอันนี้เขาเรียกว่ามรรค
อืม
ผลก็คือ มันได้เปลี่ยนแปลงใจตัวเราเองเขาเรียกว่านิโรธมันทุเลาเบาบางจางคายคือสันดานแก่ที่เกิดขึ้นมานะครับเพราะงั้นตรงนี้มันเป็นธรรมที่สว่างไสวมาก
ครับ
มันเป็นธรรมที่ข้าเห็นแล้วข้ามันยืนยันได้ด้วยใจมันถึงได้มาประกาศ ไม่ได้ถึงมาบอกคนยุคนี้ได้ว่าเฮ้ย ความหมายที่พระองค์เจ้าได้ทรงตรัสรู้ในคืนวันเพ็ญเดือนหกนะคือตรัสรู้เรื่องใจที่มีตัณหาผุดขึ้นมาไม่จบ ถ้าไม่มีการ วิภัชชวาทไม่มีการโยนิโส แกก็ทำไปตามใจตัวเอง มันจะเกิดเป็นหนทางแห่งทุกข์ที่เกิดวนเวียนในวัฏฏะไม่มีที่สิ้นสุด แต่ถ้าแกเริ่มที่จะ พัฒนาตัวเองโดยการพินิจพิจารณาซะก่อนพิจารณาใจที่มีตัณหาผุดขึ้นมาไม่จบ มันก็จะทุเลาเบาบางในการ เกิดความไม่พอใจหรือพอใจของแกลงไปได้คือเปลี่ยนแปลงสัญญาที่มัน เน่าหมักหมมมาทั้งวัฏฏะนะครับ ไม่รู้กี่กี่กี่หมื่นกี่แสนปีกี่หมื่นกี่แสนชาติ นั่น ข้าเห็นตรงนั้น มันเลยเห็นถึงถึงพอเห็นจากตรงนี้ไปก็เริ่มต้นจากตรงนี้ คือในในศาสนาพุทธเนี่ย มันจะต้องเวียนไปหาเหตุเสมอของพวกเรามันไปเอาแต่ผลนะครับเมื่อเอาแต่ผล มันก็เลยทุกคนเลยไม่ชอบทุกข์และไม่เข้าใจเรื่องทุกข์
ครับ
แล้วก็ฝรั่งก็มองว่าศาสนาพุทธเป็นศาสนาแห่งทุกข์ไม่ใช่ฮะ คำว่าทุกข์นี่มันเป็นนิยามความหมายว่ามันวนเวียนไม่รู้จบ งั้น เดี๋ยว
ครับ
แกบวชเข้ามา นิสัยแกเดิมๆแกก็ยัง ผัสสะด้วยตาก็ไม่พอใจหนักไปความไม่พอใจได้ยินด้วยหูไม่พอใจเหมือนเดิมแกบวชเข้ามาแล้วมันพัฒนาตรงไหน ถูกต้องไหม
ใช่ครับ
แต่เมื่อแกบวชเข้ามาแกยับยั้งว่าอืมเคยได้ยินคนด่าแม่ หรือตาเห็นแล้วเขาทำอะไรไม่ชอบใจเนี่ย เออพิจารณาซะก่อน
ครับ
ว่า เขาก็เป็นของเขาอย่างนั้น เราอย่าไปยุ่งกับอะไรเขาได้ไหมเออถ้าพิจารณาอะไรเล็กน้อยๆเงี้ยมันก็ตัดขาดไปได้เริ่มจากเล็กๆน้อยๆตรงนี้เขาเรียกว่าหนทางแห่งมรรคครับ
อืม
นะแกเห็นตองมันอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ไม่ทำในสิ่งที่แกพอใจ
ครับ
ตองต้องทำในสิ่งที่แกพอใจสิ ใช่ไหม
ครับผม
แกถึงจะโอเคอย่างนี้เลยครับแกอัตตาจัด แกอัตตาจัด
ครับ
อย่างข้าเนี่ย แต่เมื่อข้ารักแกเดียว แต่ข้าเป็น ข้าทำดีที่สุดสำหรับ สำหรับแกเนี่ย
ครับ
ในความเป็นโลกของข้า ข้าเป็นศูนย์กลางของคนเยอะแยะเนี่ยแต่แกต้องการให้ให้ได้อย่างใจแก นะครับ ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วข้าทำไม่ได้หรือบางสิ่งบางอย่างมันเล็กน้อยเกินไปที่ข้าจะไปให้ข้า
ครับผม
แต่สำหรับแกยิ่งใหญ่
อืม
แกทุกข์ไหม
ถูกครับ
ความสัมพันธ์ระหว่างแกข้าจบลงไหม
อืม
เพราะว่าเราไม่เข้าใจคนอื่นเราต้องการต้องการให้คนอื่นเข้าใจเราอย่างเดียว นะครับ
ก็เหมือนถ้าผมมองอาจารย์เรื่องเล็กน้อยของอาจารย์อะทำให้ไม่ได้เหรอ
ทำให้อยู่แล้วไง แล้วข้าก็ทำให้อยู่แล้ว
ครับ
ข้าทำให้ทุกอย่างสำหรับแกอยู่แล้วแต่มันไม่พอใจแกไงแกมองไม่เห็นถึงความ เขาเรียกว่า ถึงความ เป็นทาน
อืม
ถึงการให้ คนบางอย่างเนี่ยบางคนเนี่ยมัน อย่างข้าเป็นข้าเป็นคนเป็นจุดศูนย์กลางของคน
ครับ
การที่ข้ามาให้ข้าแกน้องๆแกเออแกอย่างนี้ก็เป็นการอนุเคราะห์มากเลยถูกต้องไหม
อืมใช่ครับ
เพราะมันมีอีกหลายคนที่เขาก็ต้องการใช่คนอื่นยังไม่ได้ตรงนี้เลยแต่แกไม่พอใจอย่างเงี้ย
แล้วคนอื่นก็ไม่ได้ ครับ อืม
อันนี้คือแกเห็นแก่ตัว
ครับผม
แกเห็นแก่ตัวโดยไม่รู้ตัวว่าตัวเองเห็นแก่ตัว
ครับ
แล้วคนทั้งหลายมักจะเป็นเช่นนั้นข้าเข้าใจ เพราะงั้นข้าก็ไม่ต้องสนใจแกก็ได้
ครับ
ทั้งที่สนใจก็แค่สงสารนะเพราะไม่สามารถจะเอื้อมมือข้าเอื้อมมือไปหาแกแต่แกไม่เอื้อมมือกลับมาตอบแล้วแกบอกว่าข้าไม่ช่วยแกอย่างนี้
อืม อืม
อย่างนี้เห็นแก่ตัว
ครับผม
นะครับ เห็นแก่ตัว คนเราเมื่อมันเห็นแก่ตัวมันก็ต้องต่างคนต่างอยู่กันละ
อืม
ใช่ไหม
ครับผม
แล้วแกเจ็บปวดไหมอย่างเงี้ย
เจ็บปวด
ข้าก็เจ็บปวด
อืม
แต่เราต้องอยู่ด้วยความเจ็บปวดนั้นได้เพราะเราเลือกที่จะทำให้มันเจ็บปวดอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆคนเราทั้งหลายเนี่ยเวลาเกิดตาที่เห็น นะครับตาที่เห็น มีความถูกใจไหม
ถูกใจครับอาจารย์
ความไม่ถูกใจมีไหม
มีครับ
ยกตัวอย่างง่ายๆเมื่อมีตาท่านท่านก็ย่อมมีถูกใจหรือไม่ถูกใจ แต่ท่านจะเอาถูกใจอย่างเดียว ชีวิตท่านจะอยู่ได้ไหม
ไม่ได้
อยู่ไม่ได้ เพราะงั้นตาที่เห็นปุ๊บตัณหามันเกิดมันมีกระบวนการของมันปรุงแต่งขึ้นมาชอบหรือไม่ชอบแล้ว เนี่ยมันแต่งขึ้นมาเพราะมันเป็นเหตุอันนี้คือใจที่มีตัณหาผุดขึ้นมาไม่ได้จบจากตาที่เห็นไง หูที่ยิน
ครับ
จมูกได้กลิ่นลิ้นได้รส นี่คือปัญหา ที่เราไม่เคยไปมองเห็นมันพระพุทธเจ้าท่านมองเห็นตรงนี้
ครับ
ท่านจึงบอกว่าเมื่อมันปรุงแต่งออกมาเรียบร้อยแล้วมันเป็นตัณหาที่ผุดผุดขึ้นมาไม่จบ เหตุของมันคือความรู้สึกที่ตาเห็น หูได้ยิน จมูกได้กลิ่นลิ้นได้รส
ครับ
โลกทั้งใบมันเริ่มจากตรงนี้ ถ้าแกไม่มีการ วิภัชชวาท นะครับ ถ้าแกไม่มีการวิภัชชวาทนะครับ หรือไม่มีการพินิจพิจารณาเข้าใจไหมครับ นี่ครับ ตาเห็น แกก็ไหลไปตามตาที่เห็นด้วยสัญญาแกอันนี้เขาเรียกว่าสมุทัย ผลก็คือสันดานเดิมๆของแกเนี่ย ไม่มีการ qualify ใหม่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ จมแช่กับความเห็นเดิมๆความคิดเดิมๆอันนี้เขาเรียกว่าเป็นคนที่ยอดตาลด้วน ไม่มีการพัฒนาตัวเอง
ครับ
มันไม่มีการออกดอกออกผล
อืม
แกแช่อยู่กับความด้วนของตาลต้นตาลของแก ที่แกคิดว่ามันถูกมันถูกด้วยสัญญาแกมันถูกด้วยอัตตาแก ลืมไปว่าคนอื่นก็ถูกด้วยอัตตาและสัญญาของเขาเหมือนกันแต่แกเอาความเห็นของแกไปครอบงำคนอื่นเพื่อได้ดังใจแก ครอบงำลูกครอบงำผัวครอบงำเพื่อน ครอบงำงำคนที่รัก ลืมไปว่าแต่ละคนก็มีเหตุปัจจัยของตัวเองทั้งนั้น
ครับ
และแต่จะให้ได้ดังใจของตัวเอง นี่เป็นการดำเนินเขาเรียกว่าเป็นทางสมุทัยผลก็คือจิตใจแกไม่ได้ ไม่ได้เขาเรียกว่า ไม่ได้แก้ไขอะไรเลยกับการที่ได้เกิดมาชาติหนึ่ง แกก็จะตายไปด้วยความความสุขกับการกินความสุขกับการนอนความสุขกับการสืบพันธุ์แล้วก็ ระวัดระแวงภัย ถูกใจก็ชอบไม่ถูกใจก็ไม่ชอบสัตว์มันก็เป็นอย่างนี้นะครับ หัวใจคนที่เป็นสัตว์เนี่ยมันเริ่มต้นจากตรงนี้แหละ นะฮะ เพราะว่าหัวใจเป็นสัตว์ หัวใจเป็นสัตว์มันหมกมุ่นอยู่แค่นี้มันไม่ได้คิดหน้าคิดหลังไม่คิดถึงใจเขาใจเรา ไม่เคยได้คิด มันเอาแต่ความรู้สึกของตัวเองเป็นที่ตั้ง ตายไปเมื่อไหร่ก็เป็นสัตว์ครับ เพราะมันต้องเป็นสัตว์ตั้งแต่ตอนมีชีวิตอยู่ด้วยการสร้างสมของมันอยู่ทุกๆวัน เพราะแกไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ไปเป็นมนุษย์ เพราะกายแกตายแกสร้างสมแต่สิ่งที่เป็นหัวใจของแกสัญญาของแกเดิมๆให้คนอื่นเข้าใจในตัวความเป็นแกแกตายปุ๊บแกไปเกิดเป็นสัตว์ไม่มีโอกาสเกิดเป็นมนุษย์เพราะแกชอบ ชอบที่จะเป็นอย่างนี้ คือให้ได้ดังใจตัวเอง
ครับ
คนที่เกิดเป็นมนุษย์ได้ท่าน มันเข้าใจเขาเข้าใจเรา ว่าเราไม่ชอบยังไง คนอื่นก็ไม่ชอบอย่างนั้น ถูกต้องไหมแต่การนี้สำหรับคนที่รักบางที
ครับผม
ฉันรักเอาความรักมาอ้างเธอต้องทำนี่เพราะว่าฉันรักเธอไง
ครับผม
ไอ้นั้นมันต้องแยกแยะให้ออกความรักมันต้องมีถูกผิดในความรักอีก ความรักมันต้องเอื้ออาทรกับอีกฝ่ายหนึ่งด้วยว่าอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะ มีเหตุมีปัจจัยที่เราไม่รู้เหตุของเขาเลยแต่เราเอาความเห็นของเราอ้างความรักไปครอบงำอย่างนั้น
อืมอันนี้หลายคนเป็น
ไม่ใช่หลายคนเป็นเป็นกันทั้งโลก
มากๆครับ
นั้นเราก็ไม่ได้เกินค่าเฉลี่ย จากคนทั้งโลกเลย
ครับ
นะครับมันก็เป็นความเขาเรียกว่า เป็นความเห็นที่เราไม่ได้ปรับปรุงหัวใจเรา เรามองไม่เห็นคนที่เรามองไม่เห็น สัญญาของเราและอัตตาของเราที่ไปครอบงำคนอื่น ไปครอบงำคนอื่น โดยไม่รู้ตัว
ครับ
คนที่มาเป็นมนุษย์ได้ท่าน ก็คือคนที่เข้าใจคนอื่น ยิ่งเรื่องใกล้ตัวเนี่ยยิ่งต้องโยนิโส ต้องมีการพินิจพิจารณา ต้องมีการวิภัชชวาท
ครับผม
วิภัชชวาทและโยนิโสเนี่ยเกิดจากใจที่มีตัณหาผุดขึ้นมาไม่รู้จบนี่แหละ เพราะงั้นท่านต้องคิดก่อน ไม่งั้นท่านจะเสียสิ่งเสียเพื่อน
ครับ
นะฮะเสียเพื่อนเสียกลุ่มเสียสังคมเพราะท่านเอาแต่ใจของเอง เข้าใจไหมฮะ แต่ถ้าเราเข้าใจเนี่ยว่าวันหนึ่งข้าต้องเสียแกไป ข้าทำใจได้เพราะว่ามันต้องเสียอยู่แล้วก็แกเอาแต่ใจของแก
ครับ
ข้าเอื้อมมือไปแค่ไหนก็ไม่ได้ดังใจแกจะทำให้จะให้ข้าทำยังไง ข้าก็ต้องโอเคแกต้องการแบบนี้ใช่ไหม ก็ไปตามยถากรรมของแกก็แล้วกัน
ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นหัวใจที่มันได้เรียนรู้สิ่งเหล่านี้ มันก็จะอยู่ด้วยความแบบ ด้วยความเข้าใจ ว่าโลกก็เป็นอย่างนี้การพรากจากเป็นธรรมดา การตายเป็นธรรมดา
ครับ
เพราะงั้นข้าจะต้องจากอยู่แล้ว วันนี้ข้าไม่คบกับแกก็ไม่เป็นไร ข้าตายวันนี้ก็ได้พรุ่งนี้ก็ได้แต่ถ้ามันมีจิตสำนึกนะครับ ที่จะเห็นว่าเออแกมีความดีกับข้ามากอะไรข้ายินยอมอยู่แล้วแต่แกไม่ยินยอมเอง
ครับ อืม
บางทีเนี่ยแกต้องถามหัวใจแก ว่าแกเป็นคนเข้าใจคนอื่นหรือเปล่า
อืม
เข้าใจคนรักหรือเปล่าเข้าใจลูกหรือเปล่าเข้าใจครอบครัวหรือเปล่า หรือแค่ต้องการให้ได้ดังใจแกอย่างเดียวพอไม่ได้ดังใจแกแกก็ทุรนทุรายนั่นแหละเกิดจากตาที่แกเห็นหูที่ได้ยินสมองที่คิด
ครับผม
มันเป็นเรื่องมโนของแก แต่แกเอามโนของแกไปยัดเยียดคนอื่นว่าต้องเป็นอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้ ซึ่งมันเป็นความเห็นที่ไม่ถูกต้อง นะครับพอ ความเห็นอย่างนั้นความเห็นอย่างนี้ความคิดมันได้อย่างนั้น แต่ถ้าแกลงไปในกระแสเมื่อไหร่ จนเป็นความชำนาญของแก เป็น สันดานของแก
อืม
มันเป็นนิสัยของแก
นะฮะ
แน่นอน สภาวะเนี่ยไปเกิดเป็นสัตว์นะครับ เราบังคับไม่ได้หรอกว่าเราจะต้องไปเกิดเป็นอย่างนั้นไปเกิดเป็นอย่างนี้
ครับ
นะฮะ มันต้องมาดูแลหัวใจตัวเองรักษาหัวใจตัวเอง นะครับไม่ใช่อย่างไม่ใช่ว่าแกบวชเข้ามาแล้วแกประพฤติปฏิบัติตามเขาว่าแล้วแกจะเกิดเป็นมนุษย์
อืม
ที่แก เป็นสัตว์นี่แหละ เป็นสัตว์จะเป็นมนุษย์ที่มีโอกาสได้มาบวชและศึกษาธรรมอย่างเงี้ยแต่แกไม่ได้คุริฟายหัวใจแกไม่ได้แก้สัญญาใจแกไม่ได้เข้าหลักอริยสัจเลย และแกมีความสุขแล้วก็อยู่นิ่งๆไม่ต้องทำเหี้ยอะไร นั่งสบายเดินสบายฝึกแกบอกปฏิบัติแกอยู่นิ่งๆ แกก็ตายไปด้วยนิ่งๆข้าเจอผีที่มันเป็นเดินจงกรมนั่งสมาธิเนี่ยเป็นพัน
อืม
ๆก็ไม่เห็นว่ามันไปไหนเลย
อืม
แกเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า
ครับ
เพราะงั้นในพุทธศาสนาเนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่เราทำความเข้าใจ ทำความเข้าใจ
งั้นผมเป็นโจรเนี่ยผมบวชมาแล้วอยู่ใน เพศนี้จนตายเนี่ยผมมีโอกาสที่จะ
มึงก็คือโจรนั่นแหละ
อืม
มึงมาอยู่เพศนี้เพราะมันมีกรอบรักษาแม่มึงออกไปทำร้ายคนอื่น
ครับผม
และการที่มึงไม่ออกไปทำร้ายคนอื่น
อืม
ไม่ออกไปปล้นสะดมคนอื่นหรือไปเอาเปรียบคนอื่น
อืม
อันนี้มันคนดีแล้วใช่ไหม
ดีครับอาจารย์
มันก็คือโจรที่ยังโจรที่มาบวชแต่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงหัวใจแกเลย
อืม
มันไม่แค่ไม่มีโอกาสไปผัสสะ
อ๋อ
แต่เมื่อไหร่ที่มีโอกาสผัสสะ กับคนกับสิ่งของ
เออ อ่า
ความเป็นโจรของแกก็จะก่อเกิดขึ้นมา
เพราะย้อมมา
เพราะมันย้อมมาอย่างนั้น
นาน
เพราะงั้นไม่ใช่ว่าโจรแล้วมาถักหัวแล้วแกจะเป็นผู้เป็นเป็นคนดีแล้วคนอื่นดูว่าดีเออดีแล้วมันไม่ไปทำร้ายใคร
ๆอืม
มันยังไม่ได้ผัสสะครับ
อืม
ใจที่มีตัณหาผุดขึ้นมาไม่จบมันเป็นสัญญา
อืม
แกเล่นกีตาร์เก่งเซ็กโซโฟนเก่งเล่นดนตรีเก่ง
ครับ ครับ
เนี่ยแล้วแกมาบวชแกลืมมันไหม
ไม่ลืมอะครับอาจารย์
ถ้ามีโอกาสได้มาเล่นเล่นได้ไหม
ซัดเลยครับ
จับสองสามทีมันก็เล่นได้แล้ว
ใช่
เข้าใจไหมครับ
อืม
มันอยู่ในสัญญา
อืม
สัญญาตัวเองยังไม่ได้แก้ไขเลย
ครับผม
เพราะงั้นโจรก็คือโจรนั่นแหละถึงมาบวชจะมาเทศเก่งยังไงมันก็คือโจรนั่นแหละเพราะฉะนั้นอย่าไปโม้เลยพระทั้งหลายเนี่ยเวลาบวชเข้ามาแล้วทำตัวเป็นรู้ดีด้วยคำพูด
อืม อืม
แต่ว่ามันยังไม่ผัสสะไง มันยังไม่ผัสสะไง มันมีพระรูปหนึ่งอยู่กับข้าเมื่อก่อนโอ้ยเป็นพระดีไปเดี๋ยวคนชอบ นะครับ แต่พอ ข้าหยิบยื่นในสิ่งที่เคยเป็นเป็นไง ก็เหมือนเดิม ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปจากนั้นเอง มันแค่ยังไม่มีคนร่วม
อืม
ยังไม่มีคนให้โอกาส
อืม
เพราะมันอยู่ในเพศอย่างนี้พออยู่ในเพศนี้เออสุขแล้วนะเราไม่เบียดเบียนใครนะ
ครับ เออ
อันนี้เขาเรียกกามสุขาริการุโยคมันเป็นตัณหาตัวหนึ่งที่ยังไม่มีโอกาส
ครับ
ได้ก้าวไปเป็นงั้นพุทธศาสนาเนี่ยมันจะเป็นยังไงเราต้องเรียนรู้
ครับ
อารมณ์ของตัวเองเป็นผู้เฝ้าดูไม่ใช่เป็นผู้ที่กดดันกูต้องเป็นคนดีด้วยอย่างนี้มันดีไม่ดีมันมีบริบทของมันอยู่แล้วเรารู้อยู่แล้ว
ครับ
เราดูมันก็ได้นะครับเราสร้างอะไรขึ้นมาเพื่อทดสอบใจเราเองก็ได้นั่นคือนักบวชแกอาจจะทำเรื่องเหี้ยๆให้คนอื่นเห็นก็ได้แต่ว่าแกอยู่ในโสเรื่องเหี้ยๆนั้นที่คนอื่นที่สังคมบอกว่าเหี้ย
ครับ อืม
เออแล้วแกอยู่ยังไงถ้าคนไม่ไม่นอบน้อมแกไม่สนใจแก
ครับ
แกเกิดมาเพื่อเกิดการเรียนรู้ ไม่ได้เกิดมาเพื่อเอาตัวเองเข้าไปเป็น
อืม
เรียนรู้ว่ามันเป็นของมันยังไง นะครับโดยการพิจารณาใจที่มีตัณหาผุดขึ้นมาไม่จบนี่แหละ
ครับ
นะครับ มันขึ้นของมันธรรมดาอยู่แล้วแกจะไปกดของเราเรียนรู้เพื่อไม่มีกิเลสไม่มีความโกรธไม่ต้องมีความสงบต้องไม่มีเหี้ยอะไรเลยอันนี้มันเป็นคำสอนที่แบบโบราณ
ครับ
นะครับเป็นคำสอนที่ไม่ใช่แนวเทียงพุทธซึ่งศาสนาไหนเขาสอนอย่างนี้อยู่แล้วพุทธศาสนาเนี่ยมันมันชี้ให้เห็นภาวะที่มันเป็นองค์ประกอบอะไร
อืม ครับ
อันนี้คือสำคัญนะครับ